ดีครับ ผมหมอไก่แจวอนคลินิก คนไข้เคสนี้นะครับ เป็นคนที่พื้นฐานดีอยู่แล้ว ทรงประมาณนี้จะออกมาสวยประมาณนี้ครับ หลังทำไปนะครับ ไม่ได้บวมนะครับ จะยุบอีก 40% เลยทีเดียวนะครับ เข้าที่ประมาณ 1 เดือน อันนี้ดูด้านข้างกันบ้างนะครับ น่าจะฟูขึ้น ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นเปลี่ยนแปลงทันทีนะครับ
เจนหลังเติมไขมันหน้าเด็กกันนะคะ เป็นยังไงบ้าง
รู้สึก หน้าเด็กขึ้นเยอะเลยค่ะ
ใช่ไหมเปลี่ยนจากเดิมไหมเปลี่ยนจากเดิมไหม
ใช่ค่ะเปลี่ยนมากค่ะ
ตอนแรกเติมเป็นยังไงบ้าง
น่าจะตอบมากค่ะ
ใช่ไหมตอนนี้มีแก้มแล้ว
ขมับก็ลึกใช่ค่ะ ใต้ตาก็ลึก
<laughs> ใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้แก้มเป็นยังไงชอบเลย
ชอบเลยค่ะ
อืม
ดีหมอน่ารักมากเลยค่ะ
อืม หมอน่ารักเนาะ
น่ารักมากค่ะ จากกลัวไม่กลัวเลยค่ะ
<laughs> ใช่ไหมตอนแรกกลัวว่า
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นยังไงมั่งอ่ะ
ใช่ค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ
อืมกลัว
เจอคุณหมอแล้วไม่กลัวเลยค่ะ คุณหมอน่ารักมากๆชอบมากค่ะ
ใช่ไหม โอ้ <laughs> ขอบพระคุณมากเลย